มาเบิ่งขั้นตอนนะครับในการ เฮ็ดเทียนดอกผึ้งนะครับ หรือว่าทำดอกผึ้ง นี่คือในขั้นตอนของการ ต้มเทียนให้ละลายนะครับ ผมนี่ เตรียมมาต้มนะครับ ใส่เตาถ่านนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ในการต้มเทียนนะครับผม เมื่อต้มเทียนได้แล้วนะครับ ก็จะให้เบิ่งนะครับที่ต้มแล้วนะครับ จะลงมาแบบนี้นะครับ ผม โดยจะใส่แม่พิมพ์นะครับ จากหมากโพนะครับนี่แบบนี้ แต่ว่าแบบนี้ยังใส่บ่ได้นะครับต้องมาแกะออกก่อนนะครับ แกะให้เป็นแบบนี้นะครับ ผมนี่ แกะเป็นลักษณะนี้นะครับ วิธีการเฮ็ดก็คือ เอา หมากโพนะครับที่แกะแล้วจุ่มลงไปนะครับ ในเทียนที่ต้ม ละลายแล้วนะครับนี่2-3รอบนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ เอามา แช่ในน้ำเย็นหรือว่าจุ่มในน้ำเย็นน้ำอุณหภูมิปกตินะครับ นี่ พอมันเย็นแล้วเราแกะออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้เบิ่งครับ นี่คือ แกะออกมาจากแบบพิมพ์แล้วครับเนี่ยนี่ครับ จะได้แบบนี้แหละครับผม นี่ งามๆครับ จะวางไว้มัน เซตตัวให้มันแข็งก่อนนะครับ แล้วค่อยเก็บไป นี่คือที่เฮ็ดมาก่อนหน้านี้ครับ เอาไปเฮ็ดเป็นต้น ดอกเพิงนะครับหรือว่าต้นดอกเทียนนะครับ เป็นการใส่ภูมิปัญญานะครับในการเฮ็ด เทียนดอกเพิงนะครับ หรือว่า เทียนดอกไม้นะครับ จากหมากโพครับผมเนี่ย และนี่ก็คือส่วนที่ เทียนมันแข็งตัวแล้วนะครับเก็บมาร่วมกันไว้นะครับ ตอนนี้ก็ได้ หนึ่งเข่งแล้วครับนี่ พร้อมที่จะเอาไปประดับนะครับ เป็นต้นดอกเทียนนะครับผม นี่ครับ